วัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่วินเพื่อนลุงป้านาอาทุกๆท่านนะครับ
ครับผม
วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีแล้วก็พิซซ่านะครับจากช่อง Nine Official นะครับ
ครับ
ก็วันนี้นะครับเรานะครับจะกลับมายัง location ที่ห่างหายไปเป็นเดือนนะครับ นั่นก็คือ location คนผูกคอตายนะครับไม่รู้ว่าความหลอนหลังนั้นเนี่ยจะขนาดไหนนะครับหรือว่าดวงวิญญาณเนี่ยอาจไปผุดไปเกิดแล้วอันนี้เราก็ไม่ทราบนะครับพี่ๆก็ฝากพี่ๆเนี่ยเข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับก็โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปสำรวจกันครับไป โอ้ บ้านเนี่ยค่อนข้างเก่าทรุดโทรมไปมากนะครับพี่ๆดูนะครับ ดูดิ หืม เก่าพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดู เมื่อก่อนเนี่ยหลังนี้เนี่ยเคยมีคนอาศัยอยู่จริงๆนะพี่ๆ แต่ก็หลอนพอสมควร นะครับ แล้วก็บริเวณชายคาเนี่ยสภาพยังดีอยู่ นะครับ เนี่ย อืม ก็มีไม้กวาดมีคนมาคอยทำความสะอาดเรื่อยๆแน่ๆนะครับ จากการคาดเดานะ กลิ่นนี่คือแรงอะ กลิ่นนี่คือเตะจมูกผมมาเลยไม่รู้กลิ่นสาบอะไรนะ โอ้โห หรือว่าอาจจะเป็น ขี้ตุ๊กแกหรือเปล่า
บรรยากาศที่ห้อง
อ๋อพี่ๆเพื่อนดูดิ ขนาด อันนี้ของ
ช้าง
ประตูห้องน้ำเนี่ยยังเก่าเลยอ่ะ
เรา
ปลวกนี่กินหมดแล้ว อ๋อตรงนี้ก็จะมีกับ ต้นโพนะครับ จริงๆต้นโพเนี่ยไม่ควรขึ้นบริเวณข้างบ้านถูกไหมครับแต่บ้านหลังนี้มันมีต้นโพขึ้นไง อาจจะเป็นอาถรรพ์อะไรสักอย่าง นะครับ
ที่เขามีต้นไม้ใหญ่
ดูดิ
อยู่ในห้อง
น่ากลัวมากๆนะครับ
ต้นโลโก้เนี่ย
ผมเนี่ยไม่ได้มาเซ่นไหว้นานแล้ว นะหลังนี้
ถือว่า
พี่ๆเพื่อนๆท่านใดอยากให้มาก็คอมเมนต์มาบอก
ไม่ได้สังเกตดีๆสักที
กันได้นะ
นะครับนะ
ดูนะครับ น้ำคือเก่า
คือการเตือนนะพวกผมมาแต่ละที มันคล้ายๆเหมือน มีเงาใครแอบมองนะครับ ที่เป็น ใต้ต้นโพต้นนี้นะครับนะ โอ้ เนี่ยต้นโพ
หลอนมากๆนะพี่ๆ เดี๋ยวเราจะลองเดินขึ้นไปดูข้างบนกัน มัน โหดูจอมปลวกขึ้นตรงนั้นเลยอ่ะ คือโคตรหลอน
อากาศ วังเวงมากนะครับนะ
เฮ้ย
อะไรเบิร์ด
เมื่อกี้ผมเห็นเงา เหมือนมีคนนั่งกุมหน้า
เอาจริง
จริงพี่ นั่งอยู่ตรงเนี้ย
ฮะ
นั่งแบบ นั่งเหมือนคนเศร้าอะไรสักอย่างพี่ นั่งตรงเนี้ย
เฮ้ยแสดงว่ายังอยู่ ยังไม่ไปไหน
ผมตกใจเลย
เฮ้ย นั่นไง เชือก เชือกสองเส้นนะครับนะ
ขนลุก
ยังอยู่เลย นี่เอ๋ย
เฮ้ยนี่เชือกผูกคอตายเหรอ
เราก็ไม่รู้เลยมันเป็นเงื่อนเป็นบ่วงอยู่
จับได้ไหมวะ เฮ้ยมีสองเส้นเลยอ่ะ
ก็ใช่ไง โอ้โห ดูนะครับนะ ก็เริ่มผุพัง อือหือคานน้ำมนต์ หลุดตะปูแล้วหรือเปล่าวะ ที่นี่ ยังมีความขลัง
ความแรงอันดับหนึ่งเลยอ่ะ
ยังมีมนต์เสน่ห์ของความน่ากลัวอยู่นะครับนะ
เฮ้ยแล้วนี่ตะปูอะไรวะเนี่ย ไม่เมื่อกี้เนี่ยเป็น ผมเห็นจ่าๆแน่ๆเมื่อกี้ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า นั่งอยู่ตรงเนี้ย
พี่ตามมาทีหลัง
โคตรน่ากลัวเลยพี่
พี่ตาม
ขอบตานี่เหมือนดำปีเลยอ่ะพี่พี่
หลังนี้
นั่งแบบ นั่งอยู่ท่าเนี้ย
เหนียอยู่แล้ว
เนี่ยเขานั่งอยู่ท่าเนี้ย
เออ
เนี่ยนั่งอยู่เนี้ยเป็นเงาเลยอ่ะเหมือนน่ากลัว ผมตกใจเลยเมื่อกี้
ก็ยังดีเยอะยังไม่เจอนั่งอยู่บนคาน หรือว่าห้อยตองแต่งอยู่อย่างนี้ก็มึงเอ้ย ไปเจิง
ลองไปดูข้างล่างอีกรอบนึงดิ
ดูนะครับนะ ได้เลย
แล้วเมื่อก่อนเนี่ย ตรงนี้เนี่ย คือแทบจะได้ยินคนร้องเนี่ยเกือบทุกวันทุกๆวันพระเนี่ยไม่ต้อง พูดถึงนะครับจะมีเสียงได้ยินครอบครัวเนี่ยทะเลาะกันนะครับ
เออ
ครอบครัวทะเลาะกันแล้วก็ มีการกรีดกรายขึ้นมานะครับชาวบ้านแถวนั้นได้ยินกันบ่อยมากนะครับ
เอา
ย้ายออกกันแทบจะหมดทุกครัวเรือนเลยนะครับ
ก็ยังเล่าไว้นะครับนะ
โอ้
ว่าทุกวันโกนหรือวันพักนะครับนะ มันจะมีเสียงกรีดร้องมีเสียง
เสียงเหมือนคนทะเลาะกันซะส่วนใหญ่
ที่คนแบบโวยวายทะเลาะทำร้ายกันอะไรประมาณนี้นะครับนะ
นะครับ
แต่ว่าก็ยังมี
ก็ค่อนข้างนานแล้วนะบ้านหลังนี้เนี่ย
ห่างหาย
เจ็ดสิบปี แปดสิบปีได้แล้วนะ
ความ
หลายปีอะเอาง่ายๆไม่รู้กี่ปีผม มันเป็นแบบปีที่ ผมพูดไม่ถูกเหมือนกันอะแต่ ผมยังไม่เกิดอะ คือผมยังไม่เกิด ตั้งแต่ตอนนั้นผมยังเด็กๆเนี่ยเมื่อก่อนผมจะเดินหาเห็ดบริเวณป่านะตอนนั้นผมเองอะผมไม่รู้เรื่องประวัติบ้านหลังนี้นะครับ นะแล้วผมเพิ่งมาเจอบ้านหลังนี้เนี่ยไม่นานนี้ด้วยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นข้าวของเครื่องเส้นไหว้ที่ผมมาไหว้แล้วมาทิ้งกันนะครับ บางคนก็บางทีหมามันจะมาคุยกระจัดกระจาย บางคนผ่านไปผ่านมาก็จะมาเก็บไว้ตรงนี้นะครับ
เบิร์ด
ครับ
เดี๋ยววันหน้า เรามา แขวนเปนอนสักคืนดีไหมเรา
ใครอยากให้มานอนก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะพี่ๆ บ้านหลังนี้เนี่ยก็คือยังหลอนอยู่ นะ
เอากันสักคืนดีไหมเรา
บางคนเนี่ยนอนไม่ได้นะ คนที่เคยมาหาเห็ดหลบฝนเนี่ยอยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับ พ่อผมก็เคยเจอดีแล้วนะตรงนี้เนี่ย
ล้อมรอบด้วยป่านะครับกลางค่ำกลางคืนนี่น่าจะยุงเยอะพอสมควร เบิร์ดเคยมานอนแล้วไม่ใช่ไหมเคยมาผูกเปก่อกองไฟนอนครั้งหนึ่งแล้วนี่
เคยมานอนแต่ว่ามัน ใช่ ตอนนั้นผมก็กลัวแต่ทำตัวมันไม่กลัวจน
เป็นไง
นอนแบบ นอนยันเช้าเลยแต่เมื่อก่อน
เป็นไงมั่งวะบรรยากาศ
ก็โอเคเลยพี่อยาก ใครที่เคยดูคลิปแรกๆที่ผมทำคลิปเลยเนี่ยจะมีอยู่ด้านล่างสุดเลยนะ
ไม่ใช่นะ
คลิปที่ผมมานอนบ้านหลังเนี้ย
น้องเบิร์ดนะแล้วผูกเปใส่กับสองเสาไว้นี่นะแล้วก่อกองไฟตรงนี้ใช่ปะ
ใช่ครับก็
แล้วมัน
ก่อไฟตรงนี้คือผมไม่อยากให้ไฟดับเลยต้องรีบหาฟืนตลอดเวลา
ลุยเดี่ยวมานอนเลย มีบรรยากาศที่ มี มีห้องน้ำสองห้องคู่กันนะครับนะ
เชือกผูกคอตายนี่คนแก่คนเฒ่าบอกว่าขลังมากนะครับพี่พี่
เข้าใจไหม
แต่ผมเนี่ยไม่ชอบเล่นคุณไสยไง
บ้านอยู่ในป่าเต็มเลย มีห้องน้ำสองห้องคู่ด้วยเว้ย
เลยไม่ อยากได้ ผมว่าดวงวิญญาณที่นี่เนี่ยยังคงอยู่ณที่นี้นะครับ แต่แค่ว่า นะ ไปผุดไปเกิดไม่ได้ เพราะว่าแกเนี่ยได้ทำการฆ่าตัวตายนะครับ การฆ่าตัวตายเนี่ยถือว่าเป็นบาปชนิด แบบรุนแรงมากนะ ที่ผมเคยได้ยิน <coughs> พระในเอพระเทศน์ให้ฟังนะครับ ไม่รู้เลยนะครับว่าจุดผูกคอตายนะตรงไหนบ้างนะครับ แต่ว่าความ อาถรรพ์และความเฮี้ยนนะผมว่านะ เยอะมาก นะ เยอะมากและสัมภเวสีเร่ร่อนเนี่ย เยอะมาก เอาง่ายๆนะ ใครที่ หาดูเลขเด็ดก่อน ใครที่อยากจะให้ผม นะครับ มานอนที่นี่นะ หรือว่ามาเซ่นไหว้ของนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันมาใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับ โอ้โห ยุงก็เยอะ เยอะ
ปืนหนักเลย ร้าย เป็นการทำร้ายกันถึงถึงประมาณว่ามีคนหลายคน เป็นเหมือนครอบครัว ที่มีการ เหตุอะไร
คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะพี่
ไม่วางเวียนเลย
ๆถามว่าวังเวงไหมก็วังเวงถ้ามาคนเดียว นะ ถามว่ากลัวไหมก็กลัวพอสมควรอยู่นะครับ โอเคนะครับก่อนเราจะกลับเนี่ยเดี๋ยวเราจะกวาดใบไม้แถวๆบริเวณนี้สักพักหนึ่งก่อนนะครับ นะพี่นะ ก่อนจะออก
ก็
เดี๋ยวทำความสะอาดให้เขาสักหน่อยนึง นะครับ
เรียบไหม
โอเคครับเดี๋ยวไงผมขออนุญาตทำความสะอาดก่อนนะครับ
ยุงก็เยอะเลยนะ
ยุงเยอะมากเลย
โอ้โห โอเคนะครับนะ
โอเคนะพี่ๆตอนนี้เราก็ได้ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะขอตัวเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเนี่ยให้พวกผมเนี่ยได้ทำคลิปกัน ต่อๆไปนะครับก็สำหรับคลิปนี้พวกผมต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสอาจจะ
มานอนหรือว่ามา
พากันมา ค้างคืนวัดดวงกันสักคืนนะครับ
เซ่นไหว้ที่นี่นะครับ
โอเคครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ